ดอกนึงเจ้า ดอกนี้งามนะเจ้า สวัสดีเจ้า วันฝนตกนะเจ้าพี่น้อง วันนี้ทางป้าพี่น้องนะเจ้าเลาะโคกเนาะ เลาะภูเจ้า มาหาเห็ดเจ้าพี่น้อง จะได้ก็มาเจอแพงรุ่นนะเจ้าว่าจะมาตอนใดเนาะ วันนี้คุณมาสูงนะเจ้า นี่ สภาพป่า ตอนนี้ก็ฝนตกนะเจ้าปะ เจอนี่สองดอกเจ้า อ๋อ ดอกนี้งาม ดอกนี้ได้อยู่ งามนะเจ้า ดอกนี้ ได้ก่อนเนาะ ยังได้อยู่นะเจ้า พอได้อยู่ กินยังหวานอยู่เจ้า มาถึงขั้นมวยเนาะ อันนี้โดนฝนเปียละ เห็ดแดงนี่ดอกหนึ่งเจ้า บานแล้วเจ้า พี่น้องเจ้า นี่แพงเจอ อันนี้เป็นตอหลุมนะเจ้า นี่แหมดอกหนึ่งเจ้า ดอกนี้ เจ้าแพงเจ้าทำเชื่อเจ้า พอ ออกเท่าแล้วเนาะ เกิดแล้วเจ้า มาเอาเจ้า ให้ทำเชือกก่อน มีหน้า ดอกนึงเจ้า ดอกกำลังงามเลยเจ้า นี่เจ้า สองดอกเลยเจ้า ไปหนึ่ง ดอกนึง เห็นดอกงามนะ อีกดอกนึงเจ้า โอ้ยพี่น้อง เสียดาย อ่ะ พอดอกนี้ค่ะ ดอกนี้น่าจะพอได้อยู่นะเจ้า แขวนอยู่ ขอเด้อ สองดอก อันนี้บ่ได้ เพิ่งทำเชื่อเจ้า บ่ได้ นี่บ่ได้สามดอกนี่บ่ได้นะเจ้า อากาศเย็นดีเจ้าพี่น้อง ฝนตก แต่ว่า ต้องไต่ภูเขาเนาะ หาไปเรื่อยๆนะเจ้าพี่น้อง สักหน่อย ก็ ความจริงแพงก็หาได้ สักพักแล้วเนาะเจ้าเนาะนี่ ก็เกือบเต็มตะกร้าสุด มาได้เห็ดบานตอนท้ายๆเนี่ย ไป หาไปสักหน่อยนะเจ้าเนาะเพื่อจะได้เปาะ เติมไปเรื่อยๆเจ้า สองดอกเจ้า เห็ดหน้าแตกนะเจ้าได้อยู่เจ้า นี่แหมดอกอีกดอกนึงเจ้า งามเนาะ เนาะ บักกี้ดอกก็จะเต็มแล้วเจ้าเนาะพี่น้อง ให้พึ่งเข้าเจ้า ดอก อันนี้กินน้ำออกหวานนะเจ้า สองดอกเจ้า นี่แดงนี่ดอกเจ้า มันจะเท่าแต่บ่เท่านะ ได้อยู่เจ้าแต่ว่าตอนนี้มันจะโดนฝน ได้อยู่ ดูจากขาเจ้ากับดอกมันยังขาวอยู่ แต่เกือบไป กินหวานอยู่เจ้า ตรงนี้เป็นจะ เอาออกก่อน เอาไปเป็นเชือกเจ้ามันแข็งมัน ม่วย เอาไปที่กินได้เนาะ ดอกเจ้าโอ้ ได้อยู่ ใบมันร่วงอะ ดอกแข็งอยู่เจ้าเนาะ นี่งามนะเจ้า ให้พึ่งเจ้าโอ้ดอกใหญ่พี่น้อง พึ่งหวาน ขาเน่า ได้อยู่เจ้า ดอกงามนะเจ้า ได้อยู่เจ้า แข็งอยู่ อันนี้เห็ดผึ้งข้าวก่ำเจ้า อันนี้กินดีนะเจ้า รสชาติออกหวานนะเจ้า แข็งล้ำอยู่ อันนี้ เห็ดผึ้งขาลายเจ้าพี่น้อง อันนี้ก็กินดีเจ้า ฝนตกรินๆบรรยากาศ อากาศเย็นดีเจ้า ตกบ่แรง หาเห็ดกำลังสนุก เห็ดมันปูเจ้า สองดอก เห็ดนี่กินดีนะเจ้า ถึกกินเห็ด เห็ดตะไคร้เนาะ หรือเห็ดด่านจ้ะ โอ้ย เกือบเน่าแล้วพี่น้อง อุ้ย ดอกนั่นเน่าละ โอ้ย ดอกนี่ แบบนี้เดี๋ยวไปให้ยายมอนเอาไปหมกนะเจ้า เปิ้นว่าเปิ้นชอบแบบนี้แหละ เปิ้นว่ากินแมลง กินแรงจริงเจ้า ดอกนี่แขวนพ่อง แต่ก็เกือบแล้วเจ้า โอ้ย เสียดายดอกนี้ ดอกนี้บ่ได้ละ เอาไว้ทำเชื้อนะเจ้า เป็นมด เป็นมดเจ้า เนี่ย มดกับปวก เป็นปวก แย่งเขาละ ขอเด้อ เท่านี่ จะใส่ถุงแยกเจ้า กลัวมันอันก็ ไปโดนกับเห็ดอื่น เห็ดอันนี้เอาก่อน ได้อยู่ ไป พริกเจ้า นี่เจ้า ดอกนี่งามนะเจ้า เห็ดผึ้งเจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งข้าวกล่ำ สองดอกก่อน เห็นดอก งามเลยเจ้า ดอกงามนะเจ้า มีอยู่ใกล้กันเจ้า อันนี้เป็นแดงน้ำหมากนะเจ้า จะมีอยู่เจ้า ฝนเริ่มลงเยอะแล้วเจ้าพี่น้อง อากาศเย็นดีเจ้า เห็ดน้ำแป้งนะเจ้า เห็ดละโงกเหลืองเจ้า โอ้ย นี่มันดอกของเจ้า ตอนนี้มาถึงทางเข้านานะเจ้า เจ้าคุณอยู่นารอแล้ว เจ้าคุณสวัสดีครับหน่อย นี่ผลงานแม่ โอ้ เอาได้เฮ็ดไปแล้ว
ได้เลยเจออะไร
เจ้าเดี๋ยวเฮ็ดไป เจ้าจะไปให้ยายเป็นล้าง ลองติ้วจะกล้าพอรอติ้วใดก็ ลองติ้วพอรอ
เย้
เฮ้ย นักแต่
โอ้
ไป เข้านาก่อนเจ้า
แม่ทำไมเยอะจัง
ฮะเยอะอะ
เมื่อวานยังได้มันก็ วันนั้นยังได้น้อยเลยวันพฤหัสนั่น
เนอะเจ้า สำหรับคลิปวันนี้นะเจ้าเดี๋ยวแพงก็คงต้องขอฝากคลิปพี่น้องไว้ตัวอีนะเจ้า หากชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเจ้า แพงก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้าช่วยคุณสวัสดีครับหน่อย
สูงเลยก็แม่ ดีครับผม
ค่ะแม่จะไปล่างก่อนลูกไป มีเห็ดอะไรอย่างพ่อคุณจ้าก่อน
แกอันนี้คือเห็ดเพิ่งเข้าชนิดหนึ่งใช่ไหม
เออ
น้ำเป้ง
ไปยกยอต่อเลยได้ปลาก่อนนะ
ไม่รู้เมื่อกี้กุ้งฝอยฉันนึกว่าไม่เอา
อ๋อได้กุ้งหมาเอาจะปล่อยเหีย
นึกว่าไม่เอา
หมาโอ้ไฟจัดเลี้ยงเลยเจ้า อันเด้อ ไปหนูน้อยแบ่งไปกินตัวเนอะ
วันนั้นอย่าจก
แบ่งเฮ็ดนะ
จกออกแบ่งก่อนแบ่งโจ๊กเป็นจีจีประมาณก่อนเอาจีไว้ประมาณ
นั่นน่ะจกออกไปเนี่ย
ค่าแจกเจ้าจะไปขาย
ปุ่นเกิดมีเห็ดก่อใหญ่เนาะ
กำลังขับออกไปเนี่ย
เห็ดก่อแดง ไข่เห็ดนี่